กศน.อำเภอปางศิลาทอง ขอเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 บริหารงานโดย นายภานุ มุสิกปาน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปางศิลาทอง พร้อมด้วยนางสาวรัตนาสาโรจน์ ครูชำนาญการ และนางสาววันเพ็ญชิมคง ครูผู้ช่วย เป็นผู้นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ในวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2565 นางสาววันเพ็ญชิมคง ครูผู้ช่วย พร้อมด้วยนางสาวรัชนี นคจักร และนางสาวลำพึงกิ่งนอก ครูกศน.ตำบล ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนสิงหาคม ของคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ และบุคลากรในสังกัดกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ในวันที่ 5-6 กันยายน พุทธศักราช 2565 นางสาวรัตนาสาโรจน์ ครูชำนาญการ ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2565 บุคลากรกศน.อำเภอปางศิลาทอง ได้เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2565 ของสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 17-18 กันยายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอปางศิลาทอง ได้ดำเนินการจัดสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ให้กับนักศึกษาทั้ง 3 ตำบล ณ โรงเรียนอนุบาลปางศิลาทอง และได้รับการตรวจเยี่ยมจากสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยภาคเหนือ จังหวัดลำปาง วันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 นายภานุ มุสิกปาน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปางศิลาทอง นางสาวรัตนาสาโรจน์ ครูชำนาญการ และนางสาววันเพ็ญฉิมคง ครูผู้ช่วย ได้ประเมินพนักงานราชการไตรมาสที่ 3-4 ปีงบประมาณ 2565 ณ กศน.อำเภอปางศิลาทอง วันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2565 บุคลากร กศน.อำเภอปางศิลาทอง ได้ร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันครบรอบ 105 ปี วันพระราชทานธงชาติไทย ณ กศน.อำเภอปางศิลาทอง วันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2565 นางสาวรัตนาสาโรจน์ ครูชำนาญการ ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาการดำเนินงาน การวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ โรงแรมดิเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ